เบี้ยแก้ถ้าใช้มันก็จะสึกบริเวณขอบข้างๆนี่แหละ กับตรงหูห่วง ถ้าใช้จริงๆนะ มันสึกทั้งลูกเป็นไปไม่ได้ วันนี้เราก็จะพามาให้ชมเบี้ยแก้อีกหนึ่งชนิด อีกหนึ่งเลเวลแล้วกัน ที่คนส่วนมากไม่รู้ก็จะโดนตบทรัพย์ เพราะว่าคนขายเขาก็จะบอกว่าเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่เพิ่ม เบี้ยแก้โทเล ห่วงสแตนเลส สำหรับใครที่ไม่รู้จักเบี้ยแก้โทเลคืออะไร มันเป็นคำที่ติดปากที่คนจะเรียกกัน เบี้ยแก้โทเลก็คือในเมื่อสมัย สองพันห้าร้อย กว่าๆ บริษัทไอ้โทเลที่เยื้องๆตรงข้ามวัดกลางบางแก้วอ่ะ เขาเป็นเจ้าภาพกฐินใช่ไหม แล้วเขาก็มอบลวดที่ทำห่วงเบี้ยแก้เนี่ยเอามาให้วัด วัดก็เลยทำห่วงเป็นห่วงสแตนเลสทำเบี้ยแก้ชุดนี้ไว้ เพื่อที่จะมอบกับบรรดาหัวเรือคนที่มางานกฐินนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จำนวนไม่เยอะหรอก หลวงปู่เพิ่มเป็นคนทำเบี้ยในชุดนั้น อันนี้มันก็จะมีราคามีค่านิยมไง มันก็เลยทำให้มีของปลอมของลอกเลียนแบบออกมาอยู่แล้วแหละ แต่วันนี้ที่นำมาให้ดูก็จะเป็นเบี้ยแก้ที่แบบทำลอกเลียนแบบมา อันนี้ผมลงทุนซื้อตามสนามพระมา ลูกนี้ผมซื้อมา สี่ร้อย บาท ซื้อตามสนามกัน นี่แหละ ที่เอามาให้ดู มันก็ประมาณนี้ มา เดี๋ยวเราจะมาบอกคุณลักษณะว่าแท้เก๊มันดูยังไง ให้สังเกตที่ตรงไหน นี่ เบี้ยแก้เราก็จะดูก็นี่นะ ถ้าใครดูไม่เป็นก็เออ มันก็ออกแดงๆดีนะ น่าจะใช่ น่าจะแท้ อะไรเงี้ย อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้น ให้เอ๊ะซะก่อน แล้วมาดูคลิปนี้ นี่ ถ้าดูจากกายภาพภายนอกมันก็อาจจะดูไม่ออก แต่ดูที่เชือก ดูที่รัด สีรัดมันอาจจะไม่เหมือน เขาอาจจะทำมาแบบว่าเบี้ยใช้งานมาแล้ว สมัยหลวงปู่เพิ่มสึกแล้วอะไรเงี้ย เบี้ยแดงอะไรเงี้ย เพราะว่าคนชอบนิยมเบี้ยแบบแดงๆอะไรเงี้ย เขาก็เลยทำออกมาเป็นสไตล์นี้ อ่ะ มาบอกวิธีการดู หากใครเคยใช้เบี้ยแก้แท้ๆ หรือว่าห้อยเบี้ยแก้จริงๆจังๆอ่ะ หลายๆปีอ่ะ
มันก็จะสึกเป็นรอย
เบี้ยแก้มันก็จะสึกบริเวณเนี่ย ขอบข้างๆเนี่ย
แบบใช้งานก็เนี่ยช่วงประมาณแค่เนี้ย
เนี่ยนะห้อยแบบสมบุกสมบันเลยนะ
ที่มันจะสึกกันนะ
มันก็จะสึกแค่บริเวณขอบข้างๆอย่างเงี้ย
เนี่ย เบี้ยแก้มันก็จะสึกช่วงนี้แล้วก็เป็นพวก
เนี่ย เราก็จะสึกตาม
ตามหูห่วงอย่างเงี้ยที่มันจะสึก
หูห่วง อืมอาจจะสึก สึกหรอใช้งานเป็นนานๆอะไรเงี้ย
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่า เบี้ยแก้ใช้งานแล้วจะสึก
ความเป็นไปได้อะที่มันจะสึกเท่ากัน
เท่าๆกันทั้งลูกนี่
ทั้งลูกแบบนี้
มันห้อยอีท่าไหนวะเนี่ย
ลองคิดดูแล้วกันว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ถึงเบี้ยแก้ถึงสึกเท่ากันทั้งลูกนี่
ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้มันต้องห้อยอีท่าไหนอ่ะ
ความเป็นไปได้ไม่มีเลยเพราะว่าที่มันสึกมันอาจจะถูกับกางเกงถูกับอะไรเงี้ยมันก็จะสึกแค่บริเวณขอบๆเนี่ยตรงเนี้ยที่มันจะสึก
มันถึงจะสึกเท่ากันทั้งลูกอย่างเงี้ย นั่นแหละ ความเป็นไปได้มันก็ไม่มี ฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดอย่างนี้เราก็เอ๊ะเออเว้ย
ส่วนบริเวณนี้มันห้อยต้องห้อยอีท่าไหนที่มันจะสึก
ใช่ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่มันจะสึกเท่ากันทั้งลูกถ้าเราเจออย่างนี้เราก็อ่ะ
ลองคิดดูแล้วกันมันก็เป็นไปไม่ได้นี่อีก
อาจจะรู้แล้วว่า
ทางนี้อีกแทบจะไม่สึกเลยนะทางเนี้ย
มันเก๊เผื่อไปเจอที่ไหนอะไรเงี้ย จะได้ไม่โดนเขาหลอกตบทรัพย์อีก
มันก็ อันนี้มันสึกเท่ากันทั้งลูกมันก็เป็นไปไม่ได้
นะ เนี่ยได้จำไว้เทคนิคการดู
ถูกไหมอันนี้เรามาลงมือผ่ากันเลย
ง่ายๆแล้วก็ตามหลักวิทยาศาสตร์เลย อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงผ่ากันเลยดีกว่า
มาเริ่มผ่ากันเลย
นี่นะ ถ้าเกิด เราดูแล้วเออว่าเฮ้ยมันเก๊ เราก็รู้ว่าเก๊ใช่ไหมแต่นี้ เพื่อ คนที่ อยากรู้ลึกรู้จริงอันนี้ผมก็ ผ่าให้ดูเลย เราเสียเงินซื้อมาแล้วนี่ชำแหละให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง แต่คนไม่เคยเห็นแล้วมันต่างจากของแท้ยังไง อันนี้ก็จะผ่าให้ดู นะ นี่ก็ถ้าใครอยากจะผ่า เล่นที่บ้านอะไรก็ ระวังมือด้วยแล้วกันเพราะว่ามันคม มาผ่าแล้วก็เดี๋ยวแกะมันออกก่อนนะ ใช้ครีมง้างหน่อยเพราะมันแข็งเพราะว่ามันทำแล้วมันก็แน่นหนาพอสมควรเลยแหละ นี่ งัดออกมา ด้านในเขาก็จะเอาผ้าหุ้มไว้แล้วก็ถักนะ ก็ผ้า เรื่องผ้าที่หุ้มนี่ก็ไม่ใช่ประเด็นอะว่าจะเป็น ผ้าเหลืองผ้าแดง หรือผ้าขาวอะไรอะมัน ไม่จำเป็น ของแท้หรือว่าของเก๊มันจะเป็นผ้าสีอะไรก็ได้ เหตุที่เขาใช้ผ้าหุ้มไว้เพราะว่าเวลาถักอ่ะมันจะได้ไม่ลื่น และการยึดห่วงอ่ะมันจะได้ยึดอยู่ ถ้าเกิดว่าไม่หุ้มผ้าเลยถักเลยมันก็จะ ถักลำบาก มันลื่น เราก็เลยเอาผ้าหุ้ม กันเป็นรอยด้วยแล้วมันก็ไม่ลื่นด้วย เนี่ย เดี๋ยวแกะออกก่อน มันแน่นหนาสักนิดนึง นี่นะยังไม่เห็นข้างใน ต้องแกะอีกชั้นหนึ่ง ถึงจะเห็นข้างใน สำหรับใครถ้าเกิดว่าใครมี skill ดูเป็นก็ดูภายนอกเขาก็รู้แล้วนะก็ไม่ซื้อส่วนใครที่แบบว่า โดนตบทรัพย์โดนนิทาน บางทีมันจะมีพวกนิทานนะเวลาเราไปเช่าเบี้ยแก้บางทีเราไม่รู้อ่ะ เขาก็จะบอกเราว่าเออรับจาก มือมาเลยสมัยปู่สมัยทวด อย่างเงี้ย ทวดไปรับมากับมือหลวงพ่อเลยนะเก็บไว้เนี่ยตั้งนานนะอะไรเงี้ย เมื่อเราฟังนิทานแบบนี้บางคนก็เชื่อไง ถูกไหมแต่บางทีเชื่อมันก็ต้องมีภูมิคุ้มกัน วันนี้เรามาบอกภูมิคุ้มกัน วันหลังไปเจอลุงไปเจอ เอ่อตาเจอลุงอะไรแบบว่าเหลี่ยมจัดๆเราก็จะได้ไม่เสียเปรียบ นี่ จะได้ไม่มีใครมาตบทรัพย์เราได้
เอามาแล้ว
เมื่อแกะออกมาแล้ว ด้านในก็จะเป็น นี่แหละเหมือนของแท้ของแท้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แต่เหตุที่มันต่างกัน นี่ มันก็ไม่มีรอยจานเลยไง
ก็เหมือนเดิม ไม่มีรอยจาน
ถ้าเกิดเป็นเบี้ยแท้ๆมันต้องมีจานอักขระ อันนี้ไม่มีนะ
สต็อป
ไม่มีสักตัวเลยแหละ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวทำความสะอาดซะหน่อย
อืม เราก็ทำความสะอาดมันก่อน
อันนี้ก็การทำความสะอาดผมก็ใช้ทินเนอร์นั่นแหละ เอา กระดาษทิชชู่แตะๆทินเนอร์หน่อย แล้วก็เช็ดไป เพื่อให้คราบสี คราบลักอะไรพวกนี้มันหลุด เนี่ย ที่เขาทามานี่ก็ทำความสะอาด อย่างเหี่ยวไม่เกลี้ยง เนี่ยขัดให้เกลี้ยงอีกนิดนึง นี่เนี่ย เริ่ม
เดี๋ยวเห็นรอยจานไม่ชัด
เริ่มเงาเริ่มเห็น
สะอาด
ใกล้ละ พอดูออกแล้ว
นี่
นี่เพื่อนๆเห็นไหม
เห็นไหม
ข้างในก็
อืม
ไม่มีรอยจานเลยนะแต่ที่เห็นขีดๆนี้เป็น
เห็นไป
รอยเข็มอะที่เขาถัก
ไม่มีรอยจานอักขระเลยสักตัวหนึ่ง
เป็นรอยเข็มที่มันโดนที่เขาถักเชือกนั่นแหละ ส่วนรอยจานอักขระพวกตัวเทาะยัน
มาเดี๋ยวเรามาแกะกันนะ
มงกุฎพระพุทธเจ้าไม่มีเลย อืมความจริงมันควรจบ ที่แกะมาไม่เจอยันก็จบได้แล้วนะมันเกได้แหละ แต่นี่เพื่อ ให้คนรู้เข้าไปอีกว่าข้างในเบี้ยแก้มันมีอะไร อันนี้เป็นเบี้ยเกนะต้องบอกก่อน ว่าเป็นเบี้ยแก้เบี้ยแก้เก๊ที่ผมซื้อมา ตามสนามอะลูกก็ไม่ใช่ถูกๆนะผมซื้อมาในราคาสี่ร้อยบาทนะ ถ้าเป็นที่อื่นขายก็อาจจะแพงกว่าหรืออะไรเงี้ย หรือถ้าบางคนโดนตบซับมาอาจจะเป็นหลักหมื่นหลักพันไปปลายๆนะ นี่ด้านในเบี้ยแก้งานมิเรอร์ก็จะเป็นแบบนี้
เหมือนเดิม นี่
คล้ายๆกับเบี้ยแก้ อี พี ก่อนที่ผมลงนั่นแหละนี่
ซิลิโคนอีกแล้ว
ข้างในก็จะเป็นซิลิโคน
ก็จะสเต็ป
เบี้ยเก๊นะ
ลักษณะเดียวกัน
ถ้าของแท้
กับงวดที่แล้ว
เบี้ยที่เขาใส่ข้างในนี่จะเป็นชันโลงนะ
ก็จะเป็นซิลิโคน
ชันโลงหรือชันโลงนั่นแหละที่เขาใส่
เหมือนเดิม
อุดใส่ ปิดไว้อะ
สองชั้น
อันนี้ก็เหมือนกันตะกั่วสองชั้น แล้วก็ปิดด้วยซิลิโคนกันประหลอดไหลออกมานะ ถ้าเป็นของแท้เขาจะใช้แบบ ชันโลงปิด นี่ เดี๋ยวเบาๆ
อืมเราจะแกะออกมาแล้วนะ
เพราะว่าข้างในมีประหลอดเดี๋ยวหาอะไรมาใส่ประหลอดก่อน
นี่ก็ถูกอุดด้วยซิลิโคนเหมือนกัน
นี่นะเดี๋ยวแกะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมประหลอด
นี่ข้างในเห็นไหม
เงาเงาวิ่งวิ่งอยู่นั่นแหละ นั่นคือประหลอดนะ
เห็นไหม
อันนี้คือเป็นงาน mirror ที่เขาลงทุน เขาก็จะใส่ประหลอดมาเพื่อเขย่าให้มันแบบ
ข้างในบรรจุประหลอดไว้
ดูเหมือนดูใกล้เคียงที่สุด
นี่เทออกมา
นี่ เขาก็ใส่ประหลอดมา
นี่
นี่เป็นประหลอดจริงๆ ประหลอดแท้ๆนี่แหละ
ด้านในมีประหลอดนะ
แต่
แล้วแต่นี้เยอะมั้ย
อาจจะไม่ถึงบาทอ่ะ
อ่าพระลงทุน
เนี่ยก็ใส่มาบรรจุมา
ประหลอดอันนี้เยอะกว่าคราวที่แล้ว
นี่
ใช่แต่ก็
ทำไว้ตบทรัพย์ไง
ไม่ถึงบาทหรอกบาทเยอะกว่านี้
ก็ ซื้อมาสี่ร้อยอ่ะอาจจะไปปล่อยสักหมื่นหนึ่งหรืออะไรเงี้ย
มีประหลอดนะ
อ่าก็จะอาจจะตบทรัพย์คนที่ไม่รู้ได้
แต่ว่าก็ ไม่ได้ตามตำราอะไร
อืม นี่แหละ ก็จะบอกให้ฟัง
อืม
ว่าการที่จะเช่าหาเบี้ยแก้หรือว่า
เนี่ย
จะดูเบี้ยแก้แท้หรืออะไรเงี้ยบางทีเราควรที่จะมีวัคซีน
ถูกปิดด้วยซิลิโคน ตำราเขาเขาไม่ใช้ซิลิโคนกันหรอกนะ
ควรที่จะมีความรู้ก่อน นะ จะได้ไม่โดนเขาตบทรัพย์
ก็
เนี่ยก็
นี่แหละ
นำมาแบ่งปันความรู้ จะได้ไม่โดนเขาตบทรัพย์อีก แล้วถ้าดูจบแล้วมีความรู้มีทักษะแล้วก็ ฝากกด ไลค์ กดถูกใจ กดติดตามช่องผมด้วยแล้วกัน ไว้จะมาบอกทริคดีๆอันอื่นอีก